Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to lean the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in.
แอนแนน
ตรงนี้เป็นหมวยมากเลยค่ะ วันนี้อ่างเปานะ ก็จะมาเอาของไปโต๊ะจีนที่บ้าน ก็เราอยู่ที่ร้านร่ำรวยโภชนา ไปเดี๋ยวตามเปาไปดูกันว่าเปาไปจากโต๊ะจีนไปไหว้ที่บ้านเนี่ย มีอะไรบ้าง ตามมา เราก็สั่งนะ เราได้มาถึงเราได้ออเดอร์แล้วเนาะ ของเราก็จะมีหมูหันสองตัว หมูหัน แล้วก็มีหูฉลามทรงเครื่องสองชุด มีหอยจ้อด้วย แล้วก็ขาเป็ดแล้วก็เยื่อไผ่ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหมูหันจะเป็นยังไง แล้วอย่าพบกันนะคะ มาแล้ว
หมูหัน
หมูหัน
อันนี้เหรอ
มาเขาเหรอไม่ใช่ดินี่
นี่ เรียบร้อยวันนี้สั่งกี่ตัวครับ
สองตัว หมูหัน สองตัวสองตัวได้แล้ว เดี๋ยวขอเก็บหมูก่อน ไปแล้ว แล้วเราก็เอาของขึ้นรถเรียบร้อยแล้วนะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปเจอกันที่บ้าน ตอนไหว้นะ ไปแล้วทุกคน ถึงแล้วค่ะ มายกลงเลย เรามีหมูกี่ตัวคะเฮีย
เฮ้ยเราสั่งหมูมากี่ตัวเนี่ย
สอง
แล้วทำไมตอนนี้มีสามตัว
สามยังไง
หนึ่งสองสาม
เลยเนี่ย
โอเค
ยกออกจากโต๊ะ แล้วก็มาดูตอนพิธีเราไหว้กันดีกว่าไป
นะ
โอ้ยมือสั่นไปอ่ะได้อังเปาอ่ะ
เราไม่พูดอ่ะ จะให้ไง
<laughs> พูดไม่ออก
เออ ให้ร่ำรวยร่ำรวย
เออให้ร่ำรวยนะ
เออสองคนเอากลมเกลียวกันช่วยกัน
ร่ำรวยกิจการรุ่งเรืองเออ
เชื่อไว้เนื้อเชื่อใจกัน จะได้ไปรอด
เออประสบความสำเร็จ เปาด้วยนะ
ค่ะ
เออ ขอให้รุ่งเรืองน้ำมันเนี่ยขอให้ไปได้สวยเลยเรื่องเพียง
เขาจะทำงี้
สิงเจียยู่อี
สิ่งนี้หัวใจ
สิง หัวใจ
อ่างเปาตัวตัวไก
อ่างเปาตัว
อ่าตัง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 เฮงเฮง
่ แปะแปะ เสียเสียนี
เ谢谢你。
เอ
อ่
นี่พวกใช้อ่างเปาตัวตัวไก
เปา ขอเลย
ก็ตอนนี้ก็แก่แล้วนะฮะ
กระตอง
กลายเป็นต้องให้อั่งเปาเด็กๆสามคนเลยเหรอ
สามคน ใช่
โอ้ตายตายอ่ะงั้นเดี๋ยวให้ไอ้
อากิระ
อาอาอากูให้หลานก่อน อ่า
เซียเซียนีบอกด้วย
เชียเชีย
เฮ้ยแต่โลกนี้หลานให้กูมันไม่มี
อ่า
เชียเชีย
เว้ย
สุดยอดปะล่ะ <laughs> อุ้ยแล้ว
เซียเซียนีด้วย
เอาเจ๊เจ๊เจ๊นี่เจ๊เจ๊นี่
<laughs> ต้องรับด้วยต้องรับด้วยไม่ได้
อ่ะรับรับรับไปก่อนแล้วกันรับไปก่อนแล้วกันอ่าแล้วเดี๋ยวก็คืนรับคืนหลานแล้วกันนะ
อ่า อ่าโชว์กันด้วยโชว์กันด้วยชอบไหมประทับใจไหม
ชอบ
เอาภาษาญี่ปุ่นภาษาญี่ปุ่น
กิซึกิ
อ้ายบ๊ายบาย แล้วกูเป็นไง
เจี
ซินเจียอยู่อีซินนี่หัวชายอ่างเปาตัวตัวกา
ยเจียอยู่อีซี ใจ อ่างเปาตัวตัว ใจ
ฝากติดตามเปากับน้องๆหลานๆด้วยนะคะว่าเราทำอะไรกันจากทางช่องผ่าน YouTube
O-Ganic Channel
ผ่านทางช่อง Facebook
O-Ganic Channel
แล้วพบกันบ๊ายบาย